ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเริ่มต้นปราณวารีตั้งแต่หนึ่งจน skill ครบเลยนะครับใน map Demon Blade มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมใครเข้ามาดูแล้วนะครับฝากกดไลค์ด้วยสักคนละทีนะฮะคลิปนี้ขอสักห้าร้อยไลค์ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับผมร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ราคาถูกและรับกด game pass ในราคาที่คุ้มเติมเองไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard Blox Fruits อีกทั้งยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆและยังจำหน่าย ไอ ดี เกมอีกด้วยการันตีได้ ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอนหากใครสนใจสามารถใช้บริการได้ที่เพจหรือทางเว็บไซต์ Crystal Shop เลยครับนะครับนี่คือ map Demon Blade นะครับหรือว่า map Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรใน Roblox นั่นเองนะครับเป็น map ที่ผมเนี่ยคิดว่ามันฟาร์มค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแล้วก็ดูน่าเล่นดีนะผมก็เลยจะมาลอง speedrun ใน map นี้ดูนะครับบอกตรงเลยนะครับว่า Demon Slayer เนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับเพราะงั้นผมอาจจะไม่รู้จักตัวละครหลายๆตัวเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ครับทุกคนอาจจะเห็นงูนะครับเออเป็นพระศิวะหรือเปล่าวะมันเป็นเผ่านะครับเราสามารถมาสุ่มเผ่าได้ตรงนี้นะเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มเลยนะครับมีหก sprint อยากได้เผ่าดีๆอ่ะ โอ้โหเกลือเนี่ยเฮ้ยเกลือนะขอเหอะสีแดงไม่ก็สีทองโอ้โหนี่มันเขียวไม่เอาเฮ้ยโอ้โหหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วดีๆเหอะขอดีๆโอ้โหเกลือมากครับผมว่าชิบหายละเราแม่งเสียอันสีม่วงมาละ ดูดิ แล้วมันก็จะมาออกโอ้โหจบละได้ Demon Eater มานะครับมาตอนนี้ครับผมใช้เป็นในเรื่องของปานวารีนะครับผมเข้ามาในเซิร์ฟอะผมเจอ scroll นะครับมัน drop อยู่ตรงนี้ซึ่งผมก็เก็บมาแล้วก็ใช้ได้เลยนะฮะเป็น วี สอง ด้วยนะผมบอกเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะรอบนี้เป็นหน้ากากอ่ะโอ้โหยังเบี้ยวนี่มันคาเนกิเคนหรือเปล่าครับเนี่ยแล้วก็เราสามารถซื้อดาบหรือว่าซื้อปานที่เราต้องการได้นะครับก็เหมือนกับพวกเกม Blox Fruits เลยนะมาเราต้องจัดการกับพวกนี้นะครับ New Demon พวก Demon ที่เพิ่งกลายร่างใหม่โอเคผมรวมมอนก่อนอุ้ยนี่ skill นะครับ skill Z เฮ้ยเป็นพายุว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโดนแย่งหมดเลยโอเคผมมาตีตัวนี้แล้วกันนะครับเฮ้ยมันใช้ปานเพลิงอะเท่มาก เท่จริงนายซึ่ง skill นะครับเราต้องเก็บ mastery ด้วยนะโอ้โหใช้เยอะอยู่นะทำไปเล่นนะผมไม่ได้เติมอะไรมาเลยนะครับคลิปนี้ก็คือเล่นแบบผู้เล่นใหม่เลยนะครับเป็นสายฟรีนะแต่ถ้าเกิดไม่ไหวอาจจะเติมนะครับรู้สึกว่าอาจจะต้องมีตอนนี้ mastery หนึ่งอะ อย่างน้อยเลเวลเจ็ดแล้วครับตอนนี้เราสามารถอัพ stat ได้นะครับอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็น breath ลมหายใจนะครับหรือว่าปราณนั่นเองแรงขึ้นปะอุ้ยแรงขึ้นแล้วตายปะเนี่ย โหทำไม damage มันดูเบาจังวะนี่ปาน วี สอง จริงปะเนี่ยอันนี้คือปานวาลี วี สอง นะครับดีไปก่อน อ่าเลเวลเก้า อือฟันไปตายทีนี้เราเปลี่ยน quest กันนะครับเป็นเวลสิบนี่ปะนี่ไงเจอละโอ้โหมีคนฟาร์มอยู่อ่ะ เฮ้ยมันมันตีแรงมากตรงนี้อย่า เฮ้ย ทำอะไร mastery สามอยู่เลยอ่ะต้องเติมเหรอวะโอเคเราต้องไปที่เมืองอื่นไปเลยอ่ะไปเลยอย่างงี้ไม่อยู่ละ อันนี้เป็น quest อะไรเอ่ยเออเราต้องแบกอันนี้ไปด้วยใช่ปะเดี๋ยวผมต้องแบกมันไปด้วยนะครับมันเป็นเหมือนภารกิจนะโอเคผมผมวิ่งไปก่อนแล้วกันนะครับอุ้ยมีอีกาด้วยอีกาคืออะไรอ่ะอ๋อเวลาแบบนักล่าอสูรเขาจะเดินทางต้องมีอีกานำทางใช่ปะมาครับเดี๋ยวเราอัพเพิ่มนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพเป็นในเรื่องของ stamina ตอนนี้เหลือประมาณเออ เอา quest เสร็จเฉยเนี่ยเราสามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับเห็นปะอันนี้มีคนเสกไว้นะสามารถบินได้เลยเป็นไงโคตรเท่อะเท่จัดแต่ว่าตรงนี้น่าจะมีคนนะครับอันนี้เป็นเรียนรู้ skill อ๋อเราสามารถกระโดดจัมป์ได้หลายๆรอบนะครับเป็น multi jump นะครับเรียนรู้เลยนะฮะเป็นเหมือน ability นะตรงนี้แล้วก็มีโฟกัสนะครับโฟกัสนี่เป็นประมาณแบบฮาคิสังเกตอะไรประมาณนั้นนะครับอ๋อนี่ไงกระโดดได้สองรอบอ๋อกระโดดขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอนี่มันแกปโปแล้วก็กด J ครับเพื่อเปิดฮาคิสังเกตนะฮะมันโฟกัสอะโฟกัสยังไงวะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยมันเป็นแบบนี้อะดูดิโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวนะผมมีอะไรด้วยคืออะไรสามารถเรียนรู้ได้เรียนรู้ก่อนเลยอยู่ที่ผมก็ได้ของอสูรมานะครับเป็นอสูรลูกศรนะครับ ได้จากได้จากอะไรอะโอเคผมฟาร์มก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมเป็นลูกครึ่งแล้วครับนี่ ตีไป รู้สึกไม่ค่อยแรงเลยว่ะดาบทันจิโร่เดี๋ยวรอ skill ต่อไปก่อนนะครับเป็น water walk คืออะไรอะน้ำเดินเฮ้ยเหมือนจะมีคนมาอย่าบอกนะไอ้ตัวเดิมมันมา เดี๋ยวเพิ่งมาตอนนี้ดิกำลังฟาร์มอยู่เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าใครก็ไม่รู้ ชึบชึบชึบเวลยี่สิบสองละเอ้ยจริงๆเราสามารถเปลี่ยน quest ได้ด้วยว่ะเวลยี่สิบนะครับเออจัดการกับบอสเหรออสูรมือวะที่มันจะมีหลายๆมืออะผมจำได้อยู่เอา ดูมันทำดิโอ้ผู้เล่นก่อนแม่ง toxic จัดโอเคมันน่าจะเกิดนานนะครับผมว่ากลับไปฟาร์มที่เดิมก่อนมาดิมาดิมาดิอสูรยังไม่เกิดนะครับ ตอนนี้เกือบได้เออ skill ใหม่แล้วนะครับเป็น skill น้ำเดินนะฮะจะโดนแดดเผาปะเนี่ยไม่น่าจะโดนนะครับน่าจะไม่ทำมาขนาดนั้นหรอกเว้ยผมว่าโดนแดดเผาตายนี่จบเลยนะ รวมมอนก่อนนะครับผมจะลองใช้น้ำเดินนะฮะเกมนี้มีโลเกียปะสายโลเกียมีปะอ่ะลองดูนะครับ skill F เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเป็นน้ำเอาไว้เดินทางนะครับเป็นมังกรเว้ยเมื่อกี้มังกรวารี โอเคครับอ่ะตอนนี้เราเลเวลมากกว่าสามสิบแล้วนะครับเราต้องไปที่ main town นะครับแต่ว่าผมขอตบกับไอ้หมอนี่ก่อนนะครับน้ำเดิน บินได้ปะเนี่ยเอาเราบินได้ด้วยนี่ไงปานวารี ฟันเลยอสูร กี่มือไม่รู้ปาเราเนี่ยเดินทางกันต่อนะครับจริงๆผมสามารถบินได้นะเว้ยแต่ว่าใครเขาทำกันเฮ้ยหมอนี่วิ่งมาแล้วผู้เล่นใหม่แบบเรานี่หว่าเนี่ยแบบเนี้ยเท่กว่าเยอะนะครับเราต้องไปที่ main นะฮะไปที่เมืองหลักนะฮะเป็น main town คูณสองจะหมดแล้วอ่ะแล้วนั่นอะไรอ่ะบินอยู่ข้างบนมันคืออะไร <laughs> ทำไมมันตัวใหญ่จังวะโอเคครับมาที่ main town นะครับอันนี้คืออะไรเอ่ย breed กาชาอ๋อเป็นที่สุ่มผลเว้ยเฮ้ยเราได้ scroll ของเซนิสึมานะครับเก็บก่อนสุ่มอีกได้ปะโอ้สุ่มไม่ได้แล้วนะครับสองชั่วโมงได้รอบนึงแล้วไม่ได้ปานไฟถ้าได้ปานไฟมานี่คือดีอู้อุ้ยมีคนทิ้งไว้ว่ะเอาเก็บเลยดิอย่างงี้อันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นของดากิปะนี่ฮะใช้เลยจริงด้วยครับเป็นของดากินะครับเนี่ยที่มันจะเป็นเหมือนได้หรืออะไรไม่รู้อ่ะมาครับเดี๋ยวเราไปจัดการกับมอนดีกว่าเดี๋ยวโค้ดมันจะหมดก่อนนะเหลือแค่สามสิบนาทีลองนี่ skill นี้ ตีมันตีมันอ๋อนี่มันจะบินไปนะครับบินไปแล้วก็ทำ damage จัดการทั้งหมดแปดตัวเหรอเยอะอยู่นะอยากได้ skill ใหม่แล้วอ่ะเป็น skill damage อ่ะ skill นี้ดูแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เว้ยโอ้ยโอ้ย โหดจังว่าไอ้มอนพวกนี้ผมไม่ได้ quest อ่ะแปลว่าผิดตัวนะครับอ๋อนี่ไงอยู่อีกฝั่งนึงนะครับนี่ ตอนนี้สิบเจ็ดมาร์ทแค่อีกสามนี่ก็เป็นเอ่อกันนะครับ gun dealer เป็นตัวขายปืนว่ะมันจะดีเหรอวะไม่เอาดีกว่านะครับเราไม่ได้ใช้ปืนอยู่แล้วเว้ยแป๊บนึงนะเปิดก่อนน่าจะไว้หลบนะครับอันนี้ตัว J เออว่ะเอาไว้แบบเหมือนมอนตีเราไม่ค่อยโดนนะครับแต่มันจะกิน mana ของเราอ่ะเฮ้ยเราเปลี่ยน quest ได้แล้วนี่เวลสี่สิบแล้วนะครับไอ้นี่อีกแล้วอ่ะโอ้ไอตัวเดิมเลยนี่หว่า ผมเบื่อมันอ่ะโอ้โหดูมันทำดิผมเกือบได้ skill ใหม่แล้วนะครับผมไม่อยากอยู่กับมันอ่ะ ดูมันทำดิ ดูมันดิผมกลับไปฟาร์ม quest นู้นแล้วกันนะครับกลับไปฟาร์มเวลสามสิบดีกว่าวะ โอเคตอนนี้ขาดแค่ mastery เดียวนะครับจะได้ skill ใหม่ละ นี่ถ้ามีคูณสองน่าจะไวกว่านี้นะน่าจะได้ใช้ไปแล้วนะครับ อ่าได้ละมาดูกันครับว่า skill ใหม่คืออะไรนะครับเป็น waterfall นะครับน้ำตก อ๋อนี่ไงโอ้มันก็ดูดีนะครับแต่ว่ามันดูไม่แรงเว้ยมันมาอีกแล้วอ่ะ ดูมันทำดิคือตรงนู้นมันฟาร์มดีกว่าตรงนี้อีกนะครับแต่ว่ามันก็ยังมาแย่งตรงนี้เว้ยสันดานแม่งเสียจัดอ่ะจริงๆถ้าเกิดมาแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับอย่าทำตัวเป็นภาระชาวบ้านก็พอแล้วเว้ยจริงๆ waterfall อืมเจอน้ำตกเข้าไปขอฟันหน่อยไอ้ อ่ะตอนนี้ก็สี่สิบหกแล้วนะครับมันไปหรือยังวะน่าจะไปแล้วนะครับ เอ้ยไอหมอนี่อะไรเนี่ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำแบบนี้ โอเคเลเวลห้าสิบหกแล้วนะครับได้เวลาตีบอสสักทีว่าแต่บอสเกิดปะโอ้แล้วบอสไม่เกิดด้วยบอสไม่เกิดอ่ะมันมีคนตีไปแล้วไงเอ้ยเกิดพอดีอ้าวอย่างงี้ก็สวัสดีนายตีบอสเปล่าสนใจเปล่าผมลองโซโล่ได้ปะเนี่ย มันจะเก่ง oh my god โอ้โห โหดไปเปล่าวะ เฮ้ยโหดโหดเกินโหดเกินแป๊บนึง โอ้ เฮ้ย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 เอาไปไหนอะผมจะสแปมมาอย่างนี้แหละ โอเคเรียบร้อยได้เวลหกสิบเอ็ดแล้วนะครับไม่รู้ว่าเปลี่ยน quest หรือยังนะเหมือนจะได้เปลี่ยนแล้วโอเคเลยอย่างเงี้ยผมไม่อยู่ละผมไปเลยอยู่ไม่ได้โดนรังแกนะครับสังคมกำลังหล่อหลอมให้ผมเป็นคนไม่ดีสิ่งต้องอัพนะครับก็คือ melee เลยนะมันเป็นในเรื่องของ stamina โอเค ผมมาที่นี่ฮะเป็น Sakura Forest ครับเป็นป่าซากุระนั่นเองเลเวลหกสิบ จัดการกับพวกเอ่อ lurker เหรอทั้งหมดหกตัวนะครับแต่เกิดสองตัวหมายความว่าอะไร โอ้กูจะตายนะครับเป็นการฟาร์มที่ลำบากมาก โอเคมีอีกปะเนี่ยข้างล่างนั้นมีอะไรวะนะ เฮ้ยมันจะมีอะไรใต้น้ำด้วยนะครับโซน พี วี พี โอเคครับพอเลยมาสู้กันต่อ ตัวที่สี่ อีกสองตัวนะครับเฮ้ยเฮ้ยจะตาย พี่ใจเย็นพี่อืมปันวาลีแม่งโอ้ยกากมากกากจริง โอเคเวลหกสิบสี่อ๋อฝั่งนู้นมีด้วยอ๋อโอ้โหเพิ่งเห็นเปิดโฟกัสไว้นะครับเราจะไม่ใช้ skill นะเพราะใช้ skill แล้วมันจะเปลือง mana นะครับ damage ที่ละแปดสิบห้าป่ะเนี่ย ดูเบามากเลยเว้ยแต่ถ้ามอนตีไม่โดนก็โอเคแล้วนะครับ อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโฟกัสหมดโฟกัสหมด คือมันต้องใช้ mana ไงต้องใช้ stamina นะครับเสียดายมากอ่ะจริง โอเคเลเวลเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับตอนนี้สามารถเปลี่ยน quest ได้มารับ quest นะครับตรงนี้ปะ นี่ไงข้างบนก็มีนะฮะ เอาข้างบนแล้วกันดูปลอดภัยกว่าโอ้ยฮาคิหมดฮาคิหมด stamina หมดก็คือฮาคิหมดเลยนะครับฮาคิสังเกตต้องตีอย่าให้มอนเข้าใกล้เราได้อะ จะทำไงดีวะพอได้อยู่นะครับ อ่าขาดตัวหนึ่งตรงบันไดมีตัวหนึ่งนะสองตัวนี่หว่า อ่าตอนนี้แปดสิบเอ็ดแล้วนะครับโอเคครับตอนนี้เวลเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับเหมือนว่า quest จะให้เราเปลี่ยนแล้วนะครับไปที่ตรงนู้นนะฮะไม่รู้ว่าคืออะไรนะเดี๋ยวเราเสกเรือก่อนไม่ใช่เรืออ่ะเสกมาเลยไม่ใช่เมืองตรงนี้นะฮะอันนี้คือน่าจะเป็นเมืองแรกเลยนะฮะแล้วก็มีบอสตรงนู้นน่ากลัวมากโอ้โหต้องไปไกลเลยเนี่ยมาถึงสักทีนะครับไกลมากตัวอะไรอ่ะตัวนี้นี่ไงปีศาจลูกศรนะครับอ่าเลเวลเก้าสิบนะครับไอตัวนี้นะฮะเป็นตัวเอ่อตัวผู้หญิงเหรอตัวอะไรอ่ะไม่รู้จักอ่ะตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้นะฮะ โอ้โหเก่งเกินบอสเหรอ โอ้โหโอเคมันเปิดเปิดนี่ก่อนนะครับเฮ้ยแล้วมันตีมันตีทะลุเฮ้ยตายดิ ตายเออเราต้องรอมันเกิดนะครับตอนนี้มันไม่เกิดเว้ยมีมอนกากากให้ตีปะเนี่ยไม่น่าจะมีนะครับโอ้ให้มาสักไกลเลยไหนที่สุดก็เกิดสักทีนะครับใช้เวลาเกิดนานมาก มาอสูรระเบิดเหรอมันยิงระเบิดได้วะ ไม่ได้ผมหน้ามืดหน้ามืดจะตายแล้วโหดมากโอ้โหลำดาบลำดาบ ตายไหม ตายเฮ้ยจริงๆอยู่นานเกินโอเคโอ้ยเก้าสิบเก้าเองมันขึ้นน้อยจังวะต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยห้านะครับดูเหมือนว่าจะมีคนมาด้วยนะครับโอ้โหแล้วแบบพี่แกค่าหัวเป็นแสนนะครับโอ้ยลำบากมากลำบากมากชีวิตลำบากมาก การเป็นนักล่าอสูรตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยสามละเฮ้ยกว่าจะเกิดกว่าจะได้ตีฮะต้องมานั่งรอเกิดไม่พอต้องมาโดนมันตบตายอีก โอ้ยทำไมมันเก่งจังเลยวะเนี่ยต่อไปก็อสูรลูกศรนะครับซึ่งผมไม่รู้จะสู้มันได้หรือเปล่าโอ้โหดูดิเอ้ยมีคนสุ่มของมาให้เขาสุ่มของให้เรา เฮ้ยเหมือนเขาจะสุ่มของมาให้เรานะครับ thank you หลายๆนี่อะไรอ่ะเก็บไปหมดนะนี่มันคนดีจัดดูดิดีกว่าไอ้หมอนั่นเยอะไอ้ปานเพลิงอ่ะเขาให้ water หนึ่งมานะครับเฮ้ยเหมือนว่าไอ้โฟกัสของเขานะครับมันจะเป็น วี สอง แล้วเว้ย เห็นปะมันเป็นสีทองอ่ะรอบอยเกิดเหมือนเดิมครับแต่โค้ดหมดละชิบหายละไหนๆเขาให้มาแล้วนะครับไม่รู้มันคืออะไรอ่ะมันขึ้นว่า Nightmare Demon นะครับอสูรอสูรเที่ยงคืนโอเคผมลองกินดูอ่ะใช้ดูนะครับมันจะโหดปะวะเฮ้ยมีสอง skill ว่ะ skill หนึ่งกลางอาณาเขต oh my god กางอาณาเขตได้ด้วย skill ที่สอง เออมันคืออะไรอ่ะผมไม่รู้เว้ยปวดโอเปแล้วเนี่ยไอ้บอสเกิดบอสเกิดแป๊บนึงนะ โอ้ oh my god พี่แกเก่งมาก พี่แกเก่งมากต้องเปิดอันนี้นะครับ ต้องหลบไปเรื่อยๆป่ะต้องใช้ไปเรื่อยๆป่ะถึงจะได้แบบเออขั้นสองโอ้เอานี่ไปกิน อืมทำอะไรได้ไม่รู้ฮะนี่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 ฟันฟันเลยฟันเลยโอ้คือผมไม่มี mastery ไงขัดนี้ตั้งสิบ mastery นะฮะถึงจะสามารถใช้ skill ใหม่ได้ขึ้นโคตรน้อยอะ mastery อะผมอยากเปลี่ยนเกาะตอนนี้ไม่ใช่อะไรเว้ยไม่อยากตีบอสแล้วอะอันนี้ล็อกขาได้ใช่ปะ ล็อกไป ใช้นี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็น วี สอง แล้ววิธีทำ วี สอง ทำไงวะ มาครับผมเฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ให้เปิดคลิปก่อนไม่ได้เลยไอ้ไอตัวนี้ ตอนนี้ก็ ห้าสิบเจ็ด นะครับ mastery เฮ้ยตีบอสมันขึ้นไวนะ ถ้าเกิดว่ามีคูณสองนี่ผมว่าน่าจะได้ใช้ไปแล้วนะครับ เผลอๆได้ skill สุดท้ายไปแล้วเนี่ย ผมอยากได้ วี สอง มากเลยโฟกัสของผมเนี่ย คือตอนนี้มันเป็น วี หนึ่ง อะเกี่ยวหรือเปล่าวะถ้าเกิดว่ามี วี สอง บอสน่าจะตีไม่เข้านะครับ น่าจะตีไม่โดน โอเคประมาณนี้ขาดหนึ่ง mastery โอเคในที่สุดผมจะได้ skill ใหม่สักทีนะครับ มังกรน้ำไหนเขาไปตบบอสเลยนะครับ ได้มาก็เปิดบอสก่อนเลย แต่ตอนนี้เลือดผมจะหมดแล้วนะครับ มาลองครับมังกรวารี ว้าวอะไรวะน่ะ อ่านี่ไงโดนโดนโดนมังกรวารี damage เข้าไปทั้งหมดนะครับสองร้อยสามสิบสอง นี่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  ตายหนึ่งร้อยสิบเก้าเอาบอสเกิดพอดีเลย น่าจะเปลี่ยน quest แล้วนะครับร้อยยี่สิบนี่ไงตายเหอะ ตายเหอะโดนขนาดนี้ก็ต่อไปโอ้แปดพันเมตร ไปเดินทางกันต่อนะครับ ความรู้ใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบินในสายลมตรงนี้นะ มันจะบินได้ไวขึ้นนะครับถ้าเกมธรรมดาเนี่ยทำไปเล่นไปมา ถึงละรับ quest ตรงนี้นะครับผมไหนอะมอนต้องขึ้นเขาอีกเหรอนี่ตัวอะไรไม่น่าจะใช่นะครับนี่น่าจะเป็นบอสนะบอสอะไรวะนะมันน่ากลัวจังวะอ๋อข้างล่างโอ้โหแล้วขึ้นไปสูงเลย damage เราแม่งเบามากเลยเว้ยตอนเนี้ย มันนึกว่าจะแรงกว่านี้ไง ปานวารี วี สอง เนี่ยถ้าเปิดนี่มอนจะตีไม่โดนนะครับมอนจะตีไม่เข้าเว้ย เรียบร้อยเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะครับสามารถรับ quest บอสได้ละแล้วก็ตอนนี้นะครับโฟกัสของผมนะครับเป็น วี สอง ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันไม่ได้เป็นสีเหลืองนะฮะมันเป็นสีฟ้าเว้ยทุกคนเห็นปะ stamina ของผมมันไม่ลดแล้วนะครับเราสามารถเปิดค้างไว้ได้เว้ยเวลาโดนมอนตีมันก็จะตีผมไม่เข้านะครับไม่รู้ว่าโฟกัสของแต่ละสายที่เราใช้เนี่ยแต่ละดาบที่เราใช้นะครับแต่ละปานเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามปานที่เราใช้หรือเปล่านะครับผมปานวารีก็เลยเป็นสีฟ้าเลยแบบนี่วิ่งรอบตัวเลยมันจะได้ตีไม่โดนเฮ้ย ถือว่า step นี้ใช้ได้ฮะไม่รู้ว่าก่อนนี้ต้องฟาร์มเวลเท่าไหร่นะครับแต่ก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะผมคิดว่าทีนี้ก็ฟาร์มง่ายนะเราเป็นโลเกียนะครับฟาร์มง่ายจัด นี่ไงโดนเข้าไปชิวอะฟาร์มได้สบายเลยเว้ย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับผมตอนนี้ mastery อยู่ที่แปดสิบสองอยากเติมไม้คูณสองอ่ะทำไงดีโอเคผมตบบอสก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน quest กันแล้วนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้น่าจะไม่ตันนะฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ยรอบนี้แหละไม่ตายหรอกบอกเฮ้ย ไม่ตายแต่เกือบตายนี่ดิกายละเดียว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 เออครับต่อไปนะครับเราต้องไปที่ไหนเอ่ยโอ้โหพันเมตรเลยเหรอไกลจังวะโอ้เกาะต่อไปน่ากลัวมากเลยอ่ะเกาะอะไรวะแมงมุมเหรอมีไม่กี่ตัวหรอกหน้าตาแบบนี้ skill ต่อไปของเรานะครับเป็น Frozen Water นะฮะน่าจะเป็นน้ำแข็งนะเดี๋ยวลงก่อนเลยตรงนี้แหละหย่อนเลยอ่ะรับ quest ตรงนี้นะครับผมไปลุยกันต่อนะครับนิดเดียวผมขอแค่ skill ครบก็พอแล้วตอนเนี้ยสำหรับ อี พี แรกเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ทันจิโร่หรือเปล่าเฮ้ยเหมือนทันจิโร่เลยอ่ะแต่ไม่ใช่ครับมันโดนหุ่นเชิดโอเคทำไมพวกนี้มันตีผมโดนวะอ๋อเพราะว่าผมเนี่ยเลเวลเท่ากับมันนะครับก็คือสายโลเกียนั่นแหละนะครับเหมือนกับ Blox Fruits นะครับมาตีต่อ มังกรวารี ต้องเดินถอยหลังแล้วตีนะครับถ้าเกิดว่าผมตีมันผมจะดูดเลือดด้วยใช่ปะ นี่ครับผมดูดเลือดนะครับเพราะว่ามันเป็นเผาของผมนะนี่ไง อ่ะตีไม่เข้านะครับเลเวลเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก็คือเมื่อกี้ผมน้อยกว่ามันประมาณนั้นนะครับ โอเคในเวลาเปลี่ยน quest กันแล้วนะครับผม quest ต่อไปก็เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เนี่ยมันตีผมไม่เข้านะครับเพราะเลเวลเท่ากัน ฟันไป ชืบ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  อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยดิมีบอสปะเอ้ยมีบอสหนึ่งสองสามสามตัวนี่อะไรอุ้ยน่ากลัวว่ะเอ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะเว้ยอย่าเข้ามาหลบหลบโอ้โห อืมปานวารีตัดคอศูนย์เลยเออเออได้เยอะอยู่นะครับ mastery ตอนนี้ก็ขาดอีกสิบเก้ามาร์อะโอ้ my god เยอะจริงโอเคครับหลังจากใช้เวลาฟาร์มมาค่อนข้างนานเลยนะครับตอนนี้ขาดอีกแค่ mastery เดียวเท่านั้นนะครับผมดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่า อี พี นี้ไปได้สวยนะครับ อี พี หน้าอาจจะมีนะครับแล้วก็อาจจะได้เติมเพิ่มนะเดี๋ยวเรามาดู skill สุดท้ายกันนะฮะหวังว่าจะได้นะ อ่าได้ละมาลองดูครับผมสาม สอง หนึ่งกดปุ๊บ อ๋อนี่ไง นี่หรอ เฮ้ยเฮ้ยสึนามิฝนสั่น skill V นี่นะครับประมาณนี้มันจะโดนแช่แข็งนะครับเมื่อกี้ แล้วก็โดนสึนามิ อีกแค่เวลเดียวเราก็จะเปลี่ยน quest ได้แล้วนะทันจิโร่แกใช้ท่านี้ได้ด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้เนี่ยไม่ของทันจิโร่จริงบอกวะดูเหมือนไม่ไม่ใช่ของทันจิโร่ไงไม่รู้นะฮะแต่ก็ช่างมาแล้วกันโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะก็ไปเจอกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะฮะถ้าชอบกันนะครับเดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่งโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ